ลูกอีฉันเป็นคนดีอยู่ ฉันเลี้ยงมากับมือ
เฮ็ดจั่งใดสิได้กินล่ะแม่ปอกเก่าสองเด้งนี่
ไปซื้อก็สร้างเหรอ เปล่าไปหาอหยังแม่งกินหุ่นไป
ถ้าแม่เลี้ยงพวกหนูมาดีกว่านี้ เรื่องแบบนี้ก็คือสิบ่เกิดขึ้น
ต้น ต้นเอ้ยลูก ต้น ต้น ต้นเอ้ย เอาลูก ลูกคือมาเฮ็ดจั่งซี้อีก ลูกมีปัญหาอิหยังอยู่บ่ งานแม่ก็คือจั่งแม่บ่ให้เฮ็ดแล้ว แม่ก็ย้านลูกเมื่อย
แม่สิยากนำเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ แม่มีหน้าที่หาเงินให้ใช้ก็พอ
โอ้ยลูกเอ้ย กินข้าวให้เด้อมันสิเมื่อยลูก
แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเงินมาให้ใส่นะ เร็วทีลา มันบ่พอดอกส่ำนี้นั่นยังไม่อีก เอามา
แม่มีส่ำนี้เด้อลูกเอ้ย แม่ก็เฒ่าแล้วจักสิไปหามาแต่ไส
หาได้บ่ได้มันก็เรื่องของแม่ ไปไปออกไป
บ่หมานบ่หมาน แม่ เอาเงินมาเบิ้งสิไปหาต่อทุน
แม่บ่มีเงินดอกลูก
สิว่ามีเงินจังไดนั่นเด้งานแม่ก็เฮ็ดอยู่นั่นน่ะ
แม่ก็เฮ็ดงานอยู่แล้วล่ะลูก แต่ว่าเขาบ่ทันมาซื้อ แม่สิเอามาแต่ไสเงินนั่น
แม่ก็ไปหายืมเงินมาติล่ะ แม่เป็นแม่ภาษาอีหยังนี่ เป็นหยังคือบ่มีเงินมาให้ลูกใส่ ฮะ หรือว่าแม่ตัวบ่ แม่ต้องมีแหละ
บ่มีมันแม่บ่มีก็ยังว่ามันบ่มี
เมืองแม่อยู่ซื่อแม่ ฮะ นี่เด้ มีซ้ำนี่บ่ บ่เนื้อบ่ตัวไม่มีซ้ำนี่บ่
เงินตัวนี้แม่สิไปเสียค่าไฟได เงินตัวนี้แม่สิเอาไว้แต่ใส่จ่ายได้ลูก มันมีเท่านี้ ใบไห้ใบหน้าตัวก็เอาไปจำจนเบิด สิเฮ็ดจั่งใดต่อไปล่ะบัดเฮาสิเอาหยังล่ะอยู่เรือนซานนั่น
อย่าเว้ามากเลยนะแม่ เงินสำนี่สิหามาคืนดอก
โกโก โก มีบ่มีบ่ คือเก่าคือเก่า เจ้าอื่นเขามีตัวใหม่เด้ เจ้ามีอยู่บ่
มีอยู่แล้วโตมีเงินอยู่บ่
ตอนนี้ข่อยบ่มีแล้ว
บ่เป็นหยังเอาเห็นโตมาซื้อดูแล้ว ให้โตไปลองก็ได้
ขอบใจหลายโก
เอาตัดตัดตัด
อ่ะขอตัดเด้อ อ่ะ
ครับ ป๊อก
มันมานมันมาน
ขออนุญาตป๊อกนะครับ
มาเด้อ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 
ขอ
จะไปไหนรอด
ขออยู่บ่ หือ
ป๊อกแปด
อันนี้ขาสองขอบ่ครับ นี่ครับ
ปอกเก่าสองเด้งจ้า
มือเรียกเด้อเอาสองขานี่เปิด
จ่ายแนวใดเด้อบอดบอด
เอายายสามแต้มบ่ยาย
เอาแปดหลังเด้อจะเมื่อกินเด้อสองขานี่เด้อ
เอาซุ่น
โอ้ขาน่ะคือกินดีเถอะว่าลง100ปอกเก่าเด้งเอา200
ไอ้หมานหมานหมานเด้อพี่เอ้ย
เอา
ซุ่นซุ่น
ส่วนอย่างไหนล่ะอันนี้เก่าอันนี้แปดหลังอันนี้ปอกเนาะ
หมันอยู่ตัวนี่
ช่วยไม่ได้นะยาย
เอาตัดตัด
เอาแม่เฮ็ด
เบิ้งขออนุญาตเด้อ
ขานี่ลง40 บาทมานี่
40ไรทุน
โอ้ยพี่เย็ดเที่ยงเหรอวะ อ้าวแม่ปอกแปดเด้อตานี่
บ่ได้บ่ได้
เฮ็ดจังได๋สิได้กินล่ะแม่ปอกเก่าสองเด้งนี่
น้อย
เฮ้ย
เงิน
ไปมาใส่วะ
ใส่มาจากทางใดบัดพูด
ปีในขามก็มีเด้อดิ
เอ้ย
โอ้มึงโกงกูบอก มานี่มา มา มึงจื้อบ่
จัดมัน
มึงจื้อบ่ มึงคือกาโกงกู นี่เก้า35,000มึงก็จ่ายกูอยู่มึงฝากไปหามาให้กูไหน กันมาหามาให้กูกูติดตามไปขามึงหอดเนื้อน
แม่ หนูขอโทษเด้อมื้อนั้น แม่เมื่อยบ่ หนูซื้อน้ำมาให้ กินให้เบิดเลยเด้อแม่
แม่ หิวข้าวสวยป่านนี้คือบ่หาอิหยังมาให้กิน วันนี้เบิ่ง มีเงินเอาซื้อน้ำหวานเนาะ
น้ำมันเอื้อยซื้อมาตัวละลูก
ไปซื้อก็สร้างเหรอเปล่าไปหาอิหยังมาให้กินหุ่นไป
ต้น ต้นเป็นหยังลูก ต้น ต้นเป็นหยังลูก ต้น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 เป็นหยังต้นเอ้ยเอ้ยต้นเป็นหยัง เอ้ย ต้นต้นเป็นหยังใจเนื้อเอ้ยใจเนื้อลูกเป็นหยัง ต้นต้นเอ้ยต้น
หนูบ่ได้เฮ็ดได้แม่ หนูบ่ได้เป็นคนเฮ็ด
สวัสดีครับคุณแม่ครับ ผมพาผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพคดีฆ่าคนตายของนายสักกลิน
และผู้ต้องหาเองก็อยากมาสารภาพกับคุณแม่ด้วยครับ
รับสารภาพอีหยังล่ะคุณตำรวจ คดีฆ่าคนตายอีหยังลูกอีสันบ่เฮ็ดจังซั่นดอก ลูกอีสันเป็นคนดีอยู่ ฉันเลี้ยงมากับมือ
ผู้ต้องหารับคำสารภาพแล้วนะคุณแม่ และก็นี่คือหลักฐานที่เราพบในแก้วน้ำ
ยายเลื่อนมาเก็บค่าศพจ้า
ศพไผล่ะนะเอื้อง
โอ้ยศพตายเมื่อวานนี่ละ
อ๋อจักบาทล่ะ
30 บาทค่ะ
จ้าเดี๋ยวเอาเงินก่อน
ขอบคุณค่ะ ยายเงินทอน ได้ละค่ะ
จ้า
นะคะ
แม่ เป็นหยังต้องเสียเงินให้เขานำค่าศพมันแหม
มันก็ต้องเสียตัวลูก เพราะว่าแม่นั่นเขาฌาปนกิจศพหมู่บ้าน ต้องเขาก็มาเก็บเอาเงินจำนวนนี่ล่ะไปช่วยเหลือครอบครัวที่เขาเสียชีวิต
คันมีคนตายอะครอบครัวเขาสิได้จักบาทแม่
มันก็แล้วแต่หมู่บ้านล่ะลูก คันคือจั่งหมู่บ้านเราเนี่ยมันก็ใหญ่ มันก็ได้ประมาณ4-5 หมื่นพู้นแหล้ว
4-5 หมื่นเลยบ่แม่
โอ้มึงโกงกูบ่ มานี่มึง มา นี่เก้า35,000มึงก็จ่ายกูอยู่มึงฝากไปหามาให้กูไหน กันมาหามาให้กูกูจะตามไปขามึงหอดเนื้อน
กินให้เบิดเลยเด้อแม่
แม่ หิวข้าวสวยป่านนี้คือบ่หาหยังมาให้กิน วันนี้เบิ่ง มีเงินหอซื้อน้ำหวานเนาะ
น้องเคยซื้อมาตัวละลูก
ไปซื้อก็สร้างเหรอ เปล่าไปหาหยังมาให้กินหุ่นไป
ต้นเป็นยังใจเนื้อโอ้ยใจเนื้อลูกกันเป็นยัง ต้นต้น ต้น หลักฐานอีหยังคุณตำรวจอย่ามาใส่ความลูกอีสันลูกอีสันเป็นคนดีอย่ามาเฮ็ดจังซี่ปล่อยลูกฉัน
พ่อเหรอแม่ คันแม่เลี้ยงพวกหนูมาดีกว่านี้เรื่องแบบนี้ก็คือสิบ่เกิดขึ้น คันแม่ค่อยตักเตือนค่อยด่าค่อยหามเนี่ย เฮาคือสิบ่พอเรื่องแบบจั่งซี้ พอเลยเหรอแม่ พอแล้ว